มัสการพระอาจารย์ครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าเขาจะสอนให้ฟังคำสอนจาก พระพุทธเจ้า
อือหือ
ทีนี้เราจะแยกออกได้ยังไงว่าคำเนี้ยเป็นคำจากพระพุทธเจ้า หรือคำจากสาวกที่เป็นพระที่มาบวชแล้วแต่งขึ้นมาใหม่
อือหือ
เราจะ รู้ได้อย่างไรครับ
เอ่อ พระองค์ก็ให้มาเทียบเคียงกับคำพระศาสดา เพราะฉะนั้นถ้าเรา ถ้าเราไม่เคยเสพคบคำศาสดาเลยเนี่ยเราก็จะไม่รู้ อย่างหนึ่งถ้าเราไม่เคยเจอคำศาสดาเลยสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้คือคำมันจะขัดกัน เราก็จะเห็นว่าวัดโน้นสอนไม่เหมือนวัดนี้วัดนี้สอนไม่เหมือนคนโน้นมันก็เลยมีสายมีนิกายแบ่งกันหลายกลุ่มหลายเหล่า ซึ่งพระเจ้าบอก ท่านสอนไม่ขัดแย้งกัน คนเดียวในโลกดังนั้นพุทธศาสนาไม่มีความขัดแย้งกัน เพราะศาสดาเป็นผู้บัญญัติแบบไม่ขัดแย้งกันมานะ นี่เป็นเป็นหลัก หลักสำคัญ ซึ่งพระองค์ใช้เป็นหลักมหาประเทศสี่ ในการตรวจสอบว่านี้เป็นคำพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ดังนั้นฟังใครมาก็ตามเนี่ยพระองค์บอกว่าอย่ารับรองอย่าคัดค้าน กำหนดเนื้อความนั้นให้ดีนะ แล้วเอาไปตรวจสอบลงในธรรมและวินัยของพระศาสดาเสียก่อน ซึ่งพระองค์ยืนยืนยันและก็เชื่อมั่นว่าธรรมะของพระองค์เนี่ยยังคงอยู่ในโลก แต่ถ้าธรรมะของพระองค์เนี่ยไม่มีอยู่ในโลกนั่นคือความ ความขาดสูญไปละหมดละ ก็คือยุคสุดท้ายละ แต่วันนี้เรายังสามารถมีพุทธวจนะคำของพระองค์อยู่ ดังนั้นใครพูดอย่างไรก็ตาม ไม่เป็นไร นะฟังเข้ามาดูซิเรามาตรวจกับคำพระพุทธเจ้า สอดรับกันรับไว้ขัดแย้งกันให้ทิ้งไป คงคำพระพุทธเจ้าเอาไว้ นะ แต่คำแต่งใหม่ที่มันมีมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้คำพุทธเจ้าค่อยๆอันตรธานไป เหตุเพราะว่าคนไปสนใจคำแต่งใหม่ นะเมื่อสนใจคำแต่งใหม่ปุ๊บเนี่ยก็จะถ่ายทอดคำแต่งใหม่ คำพุทธเจ้าก็จะไม่ถูกถ่ายทอด ขาดผู้เป็นมูลรากสืบทอดกันต่อๆไป นี่ก็จะเป็นความอันตรธานของคำพระองค์ นะทีนี้ก็สัจจะความจริงก็หายไปจากโลก ดังนั้นเนี่ยแหละว่าทำไม ผู้ผู้นำประเทศเราทุกยุคเนี่ยถึงพยายามรักษาคำพระพุทธเจ้าเอาไว้ นะ นั้นเราก็ต้องช่วยกัน วันนี้เราก็พยายามทำคำพระเจ้าให้ดำรงอยู่ นั้นตำราที่เป็นคำพระศาสดาเนี่ย นะ มันแทบหาไม่ได้ไง หนังสือเราเนี่ยมีแต่คำพระพุทธเจ้าจะไม่มีความเห็นใส่เข้าไป นะ อาจารย์จะไม่มีมาอธิบายเพิ่มเขียนไม่เอาไม่มี สาวกไม่มีคำสอน นะ สาวกแปลว่าผู้ฟังไม่ใช่ผู้สอน นะ คนสอนมีคนเดียวคือพระพุทธเจ้า เราเป็นภิกขุสาวก ภิกขุณีสาวกอุบาสกสาวกอุบาสิกาสาวก แผนกฟังแล้วนำไปปฏิบัติรู้ตามได้ นะ และถ้าเราทำอย่างนี้กันหมดเนี่ย ศาสนา พุทธก็จะเป็นหนึ่งเดียว นะเราจะไปที่ไหนก็ตามลองจินตนาการสิว่าทุกคนสอนคำพุทธเจ้าหมดเนี่ย จะไม่มีความแตกต่างเลย เหมือนกันเป๊ะ ใช่ไหมแล้วคำพุทธเจ้า ไม่ดีควรแก่การสอนเหรอ <laughs> มันคือสุดยอดที่ต้องนำมาสอน นะ อย่าไปกลัวว่าคนจะไม่เข้าใจ นะ เพราะเราไปไปใช้ความเห็นเราเอง กังวลไปเอง นะ เพราะพระเจ้าเนี่ยยืนยันว่าตัวพระองค์เนี่ยเป็นคนอธิบายธรรมะเก่งที่สุดแล้ว นะ ไม่มีข้อผิดด้วยเป็นอากาลิโกใช้ได้ตลอด ซึ่งสาวกไม่สามารถพูดได้แบบอากาลิโก นะ และพระเจ้าบอกว่าคนที่ทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันเนี่ย จะถูกขนานนามว่าตถาคต แต่นั้นคำว่าตถาคตเนี่ยเป็นพระนามที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีในสาวกเลย ถึงแม้จะเป็นอรหันต์ก็ตาม แต่นั้นอรหันต์เนี่ยจะมีสอง สองเกรดนะ อรหันต์สัมมาสัมพุทธะคือพระพุทธเจ้า นะ และอรหันต์แบบมัคคานุคาผู้เดินตาม ดังนั้นพระเจ้าเนี่ยตรัสบอกไว้เลยว่า เนี่ยอะไรคือความต่างกันระหว่าง ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ กับภิกขุที่เป็นปัญญาวิมุตติเป็นอรหันต์ด้วยหลุดพ้นด้วยปัญญาด้วย นะ พระองค์ก็บอกว่าตถาคตเนี่ย ได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าวให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้วในโลกเนี่ยไม่มีใครพูดเลยเรื่องมรรคแปดเนี่ย พระองค์เป็นคนแรก ได้ค้นเจอได้ทำให้กล่าวกันในโลก นะ ตถาคตเป็นมรรคัญญูรู้มรรคเป็นมรรควิทูรู้แจ้งมรรคเป็นมรรคโกวิโทฉลาดในมรรค สาวกไม่ได้ฉลาดในมรรคนะ ผู้เจ้านี่ฉลาดที่สุด เป็นเรียกว่ามัคคโกวิโทเป็นผู้ฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้สาวกทั้งหมดเนี่ยพุทธบริษัททั้งหมดเป็นเพียงมัคคานุคา แปลว่าผู้เดินตามมรรค นะเดินตามมาในภายหลังเท่านั้น เนี่ยพระองค์บอกเลยนี้แลคือความผิดแผกแตกต่างกันการกระทำที่แตกต่างกันความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกขุผู้ปัญญาวิมุตติ ในเมื่อได้วิมุตติเสมอกัน นะเสมอกันที่วิมุตติหลุดพ้นเนี่ยเสมอกันไม่มีสาวกไม่มีพระพุทธเจ้าพอหลุดพ้นเนี่ยเท่ากันหมด แต่ก่อนไปเท่ากันตรงนั้นเนี่ยอะไรคือความต่างบนโลกเนี่ยต่างกันยังไงต่างกันอย่างนี้